ขออีกสักไม้แล้วกันนะ มา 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 มา10 วิละ 10%แล้ว อู้ปลาดุกนะครับปลาดุก 1,406 โอเคครับก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับอาเหลียงเหวี่ยงเบ็ดอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของอาเหลียงเนาะ อาเหลียงก็อยู่ในเกมทุ่งรักนักตกปลานะครับ ก็เกมนี้ถือว่าเล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายนะเบื่อจากสล็อตหรือบาคาร่าก็มาเล่นกันได้นะครับ โอเคกดไปเลย เดี๋ยวเรามาดู ก็มีทุนอยู่ 2,000 บาทนะครับอาเหลียงก็จะเล่นตาละ 10 บาทนะ10 บาท 50 บาทพอเนาะก็มีเล่นตั้งแต่ 5 บาทถึง1,000 บาทให้เลือกกันมากมายนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นเกมแบบเดียวกับอาเหลียงนะครับ ก็แอดที่ไลน์ VR787 อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ก็ฝาก 300 รับ 100 นะครับ โปรโมชั่นอันนี้นะครับ ก็เปิดอยู่ขั้นต่ำเพียง 100 บาทเนาะก็แอด VR787 นะครับ แล้วก็บอกว่าอาเหลียงแนะนำมานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าด้วย bet ละ5 บาท 5 บาทก่อน เรามาดู เหวี่ยงไปแล้ว โอ้โห เบ็ดไปอยู่ทุ่งนานะครับ เบ็ดไปอยู่ทุ่งนาถือว่าเน็ต lag มากนะครับ เน็ตผมนะ เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้หอย 1 บาทนะครับ เสียไป 5 บาท ถือว่า ได้มาบาทหนึ่งถือว่าไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับ5 บาทต่อไปเรื่อยนะครับ5 บาทต่อไปเรื่อยโอ้โหเบ็ดติดคันนาสงสัยจะได้ปูได้หอยนะครับ แบบนี้นะก็มีทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่นะครับ ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่มากมายนะครับ5 บาทจะได้ไง5 บาทจะได้หรือเปล่า5 บาทจะได้หรือเปล่า ได้ปลาสลิด8 บาทนะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับ ไม้นี้นะไม้นี้นะก็มาลองเล่นกันได้นะครับปลาสลิด3ดาวนะครับ79 กรัมนะครับ โอเค ก็5 บาทต่อไปเนาะ5 บาทต่อไป เบ็ดลงน้ำสักทีเบ็ดเนาะลงน้ำสักทีมา ก็เน็ตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เน็ตก็ไม่ค่อยดี แบบนี้แบบนี้ว่าไง แบบนี้ว่าไง โอ้โหถุงเท้านะครับ โอ้โห ได้ถุงเท้าข้างหนึ่งนะครับ ก็ยังดีนะครับ ได้ถุงเท้านะครับ แต่ไม่ได้ตังค์นะ หาเอาถุงเท้าไปขายเองนะครับ ก็ได้ถุงเท้ามาแล้วเนาะ โชคดีถุงเท้าไม่ขาดไม่อะไรนะ เดี๋ยวเราดูไม้นี้ว่าจะได้อะไร ได้อะไร ได้อะไร โอ้โห ง่ายอย่างนี้ โอ้โห ได้กระป๋องนะครับ ได้กระป๋องเนาะ แม่น่าจะใส่นมเข้าให้ด้วยนะครับแม่เปิดกระป๋องเฉยนะ ขอบวกตังค์เพิ่มดีกว่า10 บาท มาเดี๋ยวเรามาดู เล่นน้อยๆก็ได้นะครับ เล่นน้อยๆก็ได้นะครับ ยัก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 เยอะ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 ไม่ใช่ยักนะ โอ้โหถุงเท้าเราได้ สองข้างนะครับเท่ากับหนึ่งคู่แล้วเนาะ โอ้โหปลาข้างหน้าเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดู ก็ยังสามารถโยกย้ายเบ็ดได้นะครับ ถ้าเรายังไม่นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปลาเงาปลามาแล้วเงาปลาตรงนี้มาแล้วเงาปลามาแล้ว เดี๋ยวรอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยอะได้ครับเยอะได้เยอะได้เยอะได้ว่าไงโอ้โหปลากระป๋องอีกแล้วนะครับปลากระป๋องอีกแล้วนะใครเอากระป๋องมาทิ้งไว้ในหนองน้ำเนี่ยแม่ง น่ารำคาญจริงนะไอ้พวกเศษสวะนะครับ ไอ้พวกเศษสวะจะเอายื้ออย่างงี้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 ว่าไงยื้ออย่างงี้ว่าไงยื้ออย่างงี้ว่าไงโอ้โหปลาทับทิม23 บาทนะครับปลาทับทิม23 บาทถือว่าคุ้มจริงๆนะไม้นี้นะครับ โอ้โห ก็2 โล 1 ขีดนะครับนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่เนาะ อ่ะ จัดไปครับจัดไป ต่อเลยต่อไปยาวๆก็ยังเหลือที่ 2,119 บาทนะครับ มาไงครับตานี้เยอะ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 เข้าไปเยอะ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 เข้าไปโอ้เยอะไม่ขึ้นนะครับเยอะไม่ขึ้นเยอะไม่ขึ้นเยอะไม่ขึ้นโอ้พระเจ้าช่วยนะครับ พระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ โอ้โหเยอะไม่ขึ้นชิบหายนะครับเน็ตตัวเองทั้งนั้นเลยครับแหมแบบนี้ ก็น่าจะปิดแล้วก็กดเข้าเกมใหม่นะครับกดเข้าเกมใหม่ มาใหม่เอาใหม่ เหลือ4นะครับเหลือ4เหลือ4จะได้อะไรเหลือ4ชีวิตเหลือ 4% นะครับ โอ้โหปลาทับทิม35 บาทนะครับโอ้โห ฟุกจริงๆนะฟุกจริงๆนะ แหมถือว่าคุ้มจริงๆนะครับคุ้มจริงๆนะอันนี้ไม้นี้นะครับไม้นี้นะก็ขอแคปรูปไว้สักหน่อยนะครับ34 บาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ใครที่อยากเล่นนะครับก็มาลองเล่นกันได้นะก็แอดที่ไลน์ VR787 นะครับก็ เปิดยุคขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับ100 บาทจะลองมาเล่น50 บาทนะ50 บาท มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เยอะเยอะครับเยอะเข้าไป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 โอ้โหเจออย่างนี้ขอนไม้แน่นอน อย่างนี้ขอนไม้แน่นอน โอ้โหถุงเท้านะถุงเท้า เดี๋ยวเรามาดูเราเพิ่มเบ็ดละ เพิ่มเบ็ด50 บาท เดี๋ยวรอไม้นี้ต้องรอ ขออีกสัก7-8 ไม้แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะเลิกแล้วนะ อาเหลียงว่าไม้นี้ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะไม้นี้ก็ไม่ค่อยหมานเนาะโอ้โหดึงง่ายเกิน โอ้โหปลากระป๋องนะปลากระป๋องเราเปิดหมดเร็วดีกว่า ตกใกล้ๆตรงเนี้ยแถวเนี้ยแหละ อย่าลืมนะครับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ แอดที่ไลน์ VR นะก็ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะ ช่วงนี้ก็ เอา อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าไงอย่างนี้ว่าไงว่างี้อย่างนี้ว่าไงอย่างนี้ว่าไง ยังโอ้โหไม้เฉยนะไม้โคตรหนักเลยไม้นะ ไม้แม่งเป็นกิโลเลยนะไม้นะ ผมนี่งึดหลายเลยนะ ปวดเฮดแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้นะ กดเยอะต่อไปเยอะต่อไป โอ้โหง่ายจังซี่ง่ายจังซี่ถุงดำยังมีอะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับเกมนี้นะครับทุ่งรักนักตกปลานะครับก็มาลองเล่นกันได้นะครับ เปิดยุทธขั้นต่ำเพียง100 บาทเนาะ ว่าไงว่าไงช้างงี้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  ช้างงี้ เอายื้อกันไปยื้อกันไปยื้อกันไปโอ้โหไม้อีกแล้วนะครับไม้อีกแล้วนะครับไม้เต็มไปหมดเลยนะครับแถวหนองน้ำนะครับ สงสัยต้องเอาแมคโครมาลอกสักหน่อยนะครับแหมไม้เยอะแยะเต็มไปหมดนะ เรามาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูโชคดีไม่มีระเบิดปลานะครับถ้าระเบิดปลาได้ผมระเบิดไปนานแล้วเนี่ย ได้ปลาในตำนานเลยนะแบบนี้เนาะ กดไปกดโอ้โหถุงเท้าอีกข้างนะครับถุงเท้าอีกข้างนะตังเหลือ 1,800 นะครับตังเหลือ 1,800 นะครับ โอ้พอเพิ่มเบ็ดนี่โดนเลยนะครับโอ้โห ก็ขออีกสักไม้หนึ่งนะอีกสัก ขอให้ได้ปลาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอีกสักครั้งหนึ่งก็น่าจะเลิกแล้วนะ โอ้แบบนี้แบบนี้ยื้อยากวันนี้ยื้อยากวันนี้ยื้อยากวันนี้ยื้อยากแบบนี้ ยื้อยากวันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยื้อยากวันนี้ยื้อยากวันนี้ยื้อยากวันนี้ เน็ตแหลกนะครับไม่ได้ยื้อยากอะไรนะครับโอ้โห ชิบหายแล้วครับเป็นที่เน็ตชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอต่อไปนะครับเน็ตโคตรโปกเลยนะเน็ตนะ โอ้เหลือ 0% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้อะไร ว่าไงโอ้โหถุงดำนะครับ4 กิโลนะครับ โอ้โหพระเจ้าช่วย เพิ่มเบ็ดนะครับอีกสัก2ไม้ก็พอแล้วมา ถ้าเสียก็คือเลิกนะครับถ้าได้ก็คือเลิกเหมือนกัน เบ็ดละร้อยนะครับเบ็ดละร้อยว่าไงเบ็ดละร้อยว่าไงโอ้โหกระป๋องเนอะเฉยนะครับ อีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่ง เดี๋ยวดูเวลาสัก7 นาทีแล้วเนาะก็ผ่านเวลามา7 นาทีเนาะ เดี๋ยวรอสักพักก็ ดึงขึ้นได้เลยนะครับ โอ้โห ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะอย่างนี้นะ ไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวนะครับสัก2ไม้นะอีกสัก2ไม้แถมแล้วกันนะ200เบ็ด200เลย มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โหปลาเต็มปลาชุมอย่างนี้ปลาชุมอย่างนี้ปลาชุมอย่างนี้ จัด จัด จัดจัดโอ้โห จบแล้วนะครับจบแล้วเนาะ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ3 วิ1 2 3กดได้นะครับกด ปลาสลิดปลาอะไรมาสักหน่อยก็ได้ยังดี โอ้โหไม้นะครับไม้อีกแล้วนะครับไม้อีกแล้วโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับเกมนี้นะก็ใครที่อยาก เล่นเกมแบบเดียวกับอาเหลียงนะครับก็แอดที่ไลน์ VR787 ได้เลยนะครับบอกว่าอาเหลียงแนะนำมานะครับก็อุ้ยไม้นี้น่าจะหมานไม้นี้น่าจะหมานครับไม้นี้น่าจะหมานขออีกสักไม้แล้วกันนะ มา 10 วิละ 10% แล้ว อู้ยปลาดุกนะครับปลาดุก 1,464 บาทนะครับโอ้โหได้6 กิโลนะครับก็ถือว่าหมานเลย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม้นี้นะ นึกว่าแต่จะไม่รอดแล้วครับนึกว่าแต่จะไม่รอดแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วย ก็ พอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้อาเหลียงด้วยนะครับก็ถือว่ามีกำไรมาอยู่นะครับมีกำไรมาอยู่ประมาณ คิดก่อน300 บาทนะ ทุนมา 2,000 กว่าบาทเนาะโอ้โหถือว่า ได้มานิดหน่อยนะก็ยังดีนะครับก็ใครที่อยากเล่นเกมแบบเดียวกับอาเหลียงนะครับแอดที่ไลน์ VR787 ได้เลยนะครับบอกว่าอาเหลียงแนะนำมานะครับเปิดยุทธขั้นต่ำเพียง100 บาทมีโปรโมชั่นมากมายนะครับแค่บอกว่าอาเหลียงแนะนำมาฝาก300รับ100ฝาก500รับ200 บาท โอเคก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าก็กราบ